ฉี่บ่อยๆในผู้มีภาวะมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่ฉี่บ่อยๆปัญหากวนใจของหลายๆท่านแก้ได้อย่างไรนะครับการที่เรานั้นฉี่บ่อยๆก็เพราะว่าร่างกายของเรามีการอักเสบภายในนั่นเองมีความร้อนตลอดเวลาทำให้เรานั้นต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะเพื่อดูดซับความร้อนแล้วก็ฉี่ออกนะครับปัญหาหรือต้นเหตุมาจากอะไรนะครับจาก อี พี ที่หนึ่งผมได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าสาเหตุหลักๆนั้นมาจากการที่ร่างกายของเรานั้นมีภาวะไขมันค่อนข้างสูงหรือไขมันในเลือดสูงเป็นเวลานานติดต่อกัน มีภาวะเลือดจางหรือค่อนข้างจางเป็นเวลานานติดต่อกันสองภาวะนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นกับ ร่างกายของเราเป็นเวลานานติดต่อกันจะทำให้ภูมิในร่างกายนั้นกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเรานั่นเองหรือเกิดภาวะร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์หรือ เอส แอล อี นะครับ พอร่างกายของเราเกิดการอักเสบสังเกตไหมครับว่าเราจะมีไข้ต่ำๆนะครับเราจะมีไข้ต่ำๆตลอดเวลาเลยนะแล้วก็บางทีเราก็จะปวดเมื่อยตัวตามมานะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าปากแห้งคอแห้งทำให้เรานั้นต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆดื่มน้ำบ่อยๆดื่มน้ำก็ฉี่บ่อยๆดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยๆนะครับหลายท่านเลยนะครับที่เวลาปัสสาวะเองนะครับเอามือไปอังที่ปัสสาวะเลยน้ำปัสสาวะที่ผ่านออกมาจากช่องคลอดของเรามันมีรู้สึกว่ามันมีความร้อนผิดปกติเลยนะครับปัญหานี้มันก็เลยทำให้ เราเองนะครับต้องฉี่บ่อยๆนะฮะฉี่บ่อยๆแล้วก็รำคาญใจ สาเหตุหลักๆก็คือนะครับสิ่งที่เราแก้ได้ก็คือเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือหยุดการอักเสบภายในเรื้อรังของเรานั่นเองนะครับนะ ในคลินิกของผมมียาแผนโบราณนะครับยาชุดแรกชื่อว่ายาชุดปรับสมดุลนะเพื่อ ยาชุดปรับสมดุลก็เพื่อหยุดการอักเสบภายในร่างกายของเรานั่นเองยาชุดต่อไปก็เป็นยาชุดฟื้นฟูนะครับนอกจากยาแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่ทุกท่านทำได้เลยเพื่อหยุดการอักเสบภายในหรือชะลอการอักเสบก็คือการปรับการอยู่การกินใหม่นะครับการทานอาหารก็คือ ขอให้เราทานหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองที่หลอดสีขาวเราทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักและคุณหมอผักทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชี นะฮะเราทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงคือเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองส่วนผลไม้ก็คือเป็นแอปเปิลกับฝรั่งส่วนข้าวนะครับผมเอง ให้คนไข้นั้นทานสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง สองข้าวนะขอให้เป็นข้าวสวยนะครับข้าวขาวสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง แล้ว เน้นอะไรล่ะคุณหมอเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับเน้นการทานกับข้าวเป็นหลักหิวกินหยุดไม่อดส่วนอาหารอื่นๆนะครับที่หมอไม่ได้พูดถึงนะครับเป็นอาหารแสลงทั้งนั้นเลยนะครับอาหารแสลงก็คือ พอเราทานเข้าไปแม้แต่คำเดียวมันจะทำให้ร่างกายของของเรานั้นเกิดการอักเสบภายในขึ้นมาเกิดความร้อนขึ้นมาทำให้เราต้องดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะปัญหามันเกิดขึ้นจากตรงนี้เอง อาหารแสลงนะครับนอกจากคุณผู้หญิงของเราทานเองแล้วนะครับเราเองก็ได้รับจากคุณสามีของเราเช่นเดียวกันนะครับ อาหารต่างๆที่คุณสามีของเราแฟนของเราทานเข้าไปนั้นก็เอาผลิตไว้เป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์กันก็ผ่านเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราก็จะดูดซับไว้แล้วก็ร่างกายดูดซึมเข้าไปใช้นะครับคุณผู้หญิงของเรานั้นก็จะได้รับอาหารแสลงอีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ผมเองก็แนะนำให้คนไข้นั้นคุยกับแฟนคุยกับสามีแล้วก็เวลาจะมีอะไรกันถ้ายังไหวอยู่ก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยแล้วกันนะครับ